น้องๆถ่ายรูปให้พี่ด้วย
สองเมืองหนึ่งว่ายี่ห้าที่เกิดเหตุเมืองหนึ่งว่ายี่ห้าที่เกิดเหตุห้าหนึ่งห้า
เห็นตำรวจออกไป
นี่นี่นี่เอานี่เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อมันบ่
ต่อมันครับ แต่ผมก็อนุรักษ์กันนะ
อืม
ของของมันอยู่ใน
เอาไปเก็บรักษาไว้นะผมเอาออกจากที่นี่เลย
ผู้ใดล่ะ
ไปยังก็ได้ผู้ใดผู้ใดโรงพักก็ได้
ผู้ใดคนน่ะ
มาหมู่หมู่หมู่บ่ทัน
มามันออกไปแล้วครับมามันก็
มาผมมาแล้ว
สวนกัน
ออกข้างผมครับคุณนู่น
มา
ใช่ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นพวกเขาไปเง่าขนาดไหน
เราเห็นหน้ามันบ่
หน่วยญาติหกศูนย์
เห็นรถขี่ไว
มาทางไหน
ไม่ไม่เจอครับ
อะไรวัดอยู่ไหนวะ
เจอไหม
เลยสารปูตามา
ววยี่สิบได้ไหม
เลี้ยวขวาทางดินเกือบสุดป่าไอ้
โอ้ยไม่ได้
แก่นมาทางไหนมาทางไหน
พันเท่านั้นมันก็สิกุ้ม
ตอนนี้อยู่ที่ตอเปลี่ยน
ไปเกินป่าจะมีทางดินเลี้ยวขวาลงมา
ที่ลงมันจะลงทุนขุดคักปะนี่
เอาขึ้นมาตรง
มันตอนมาขุด
ศาลาบ้านนนหล่อก็ได้แล้วเลี้ยวซ้ายมาที่จะตัดมาพระธาตุเรืองรองเนี่ย
นี่เลยก็เลย
วสิบห้าไหมเปลี่ยน
สิบได้ไหม
ผ้าแล้วพวกคนตัดนั่นอยู่กับเมืองหกคนนี่
ลงไหน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม.